สวัสดีค่ะพบกับเซลปูอีซูซุนะคะ กับช่อง YouTube ปูอีซูค่ะ วันนี้ปูก็เตรียมปล่อยรถนะคะกับรุ่นนี้เลยค่ะ Ultimate 3.0 ค่ะ สีเทาไมก้านะคะ Ultimate จะมีทั้งเครื่อง1,900และเครื่อง 3,000 นะคะ มีทั้งหมด 6 สีให้เลือกค่ะ ถ้าเป็นสีขาวมุกจะบวก 12,000 บาทมารับชมรอบคันกันเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยมีครบนะคะ มี ADAS เรียบร้อยค่ะ กว้างขวางใหญ่โตเลยค่ะคันนี้ โปรโมชั่นสุดว้าวมากค่ะลูกค้า ตอนนี้เรามาพร้อมดอกเบี้ยที่ถูกโคตรถูกเลยค่ะลูกค้า ของแถมก็ครบครบจบจบๆแบบนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นสุดว้าว โทรหาเซลปูนะคะ 0924142699 ค่ะ